สองสาวดาวรุ่งไทย คว้าแชมป์ลีกวอลเลย์บอลสิงคโปร์ สองพันยี่สิบห้า สมาคมวอลเลย์บอลสิงคโปร์ ต้องการจะยกระดับวอลเลย์บอลสิงคโปร์ ให้ก้าวขึ้นไปสู่ระดับอาเซียน โดยมีประเทศไทยเป็นต้นแบบ จึงจำเป็นต้องพัฒนาทั้งระบบลีก และทีมชาติอย่างครอบคลุม ระบบลีก มีการขยายขนาดลีก เพิ่มคุณภาพการแข่งขัน สร้างความน่าสนใจด้วยการตลาดเชิงรุก และดึงดูดการลงทุนจากภาครัฐ และเอกชนอย่างต่อเนื่อง ระดับทีมชาติ ต้องสร้างระบบเยาวชนที่เข้มแข็ง พัฒนาโค้ชด้วยการอบรม และแลกเปลี่ยนความรู้กับต่างประเทศ โดยเฉพาะประเทศไทย เพิ่มโอกาสลงแข่งขันระดับนานาชาติ และวิเคราะห์ข้อมูล เพื่อปรับปรุงกลยุทธ์การฝึกซ้อม JRT Volleyball Academy หนึ่งในสโมสรใหญ่ในลีกสิงคโปร์ ที่มีศูนย์ฝึกวอลเลย์บอล แบบครบวงจร มีการดึงผู้เล่นทีมชาติไทย เช่นพรพันธ์ ไปเปิดคอร์สอบรมให้กับเยาวชนในอะคาเดมี่ และยังนำผู้เล่นดาวรุ่งไทย ไปเล่นให้กับสโมสรแข่งขันในลีกสิงคโปร์ด้วย น้องดรีม กัญธิมา เอกปัชชา และน้องเบส ประภัสสร กองอุดม สองนักวอลเลย์บอลสาวดาวรุ่งไทย ถูกดึงไปร่วมสโมสร โดยทั้งสอง ผนึกกำลังช่วยกันพา JRT Volleyball Academy คว้าแชมป์ลีกวอลเลย์บอลหญิงสิงคโปร์ สองพันยี่สิบห้า ได้อย่างยิ่งใหญ่ อี พี นี้ แอดมินจะพาไปฟังความคิดเห็นของแฟนวอลเลย์บอลสิงคโปร์ พวกเขาจะมีมุมมองกันอย่างไร ถ้าพร้อมแล้ว ก็ไปฟังความคิดเห็นกันเลยครับ ความคิดเห็นของแฟนวอลเลย์บอลสิงคโปร์ท่านแรกครับ ยอดเยี่ยม ฉันภูมิใจกับ JRT Volleyball Academy และนักกีฬาทั้งสองคนจริงๆ มันเป็นชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ และเป็นแรงบันดาลใจให้กับวงการวอลเลย์บอลสิงคโปร์ได้เป็นอย่างดี ขอแสดงความยินดีกับความสำเร็จอันน่าทึ่งนี้ ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ นี่คือการยกระดับวงการวอลเลย์บอลสิงคโปร์อย่างแท้จริง การได้แชมป์ลีกครั้งนี้ แสดงให้เห็นถึงศักยภาพและความก้าวหน้าของวงการอย่างชัดเจน เป็นก้าวสำคัญที่จะทำให้สิงคโปร์ก้าวไปสู่ระดับอาเซียนได้อย่างภาคภูมิใจ ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ การได้แชมป์ครั้งนี้เป็นแรงบันดาลใจให้กับเยาวชนสิงคโปร์ เด็กๆจะได้เห็นว่าความพยายามและความมุ่งมั่นสามารถนำไปสู่ความสำเร็จได้ นี่จะเป็นแรงผลักดันให้พวกเขาพัฒนาฝีมือและก้าวไปสู่ความเป็นเลิศในวงการวอลเลย์บอล ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ ขอบคุณนักกีฬาไทยที่ช่วยพัฒนาฝีมือของนักกีฬาสิงคโปร์ ประสบการณ์และความรู้ของพวกเธอ เป็นสิ่งที่มีค่าอย่างยิ่ง การแลกเปลี่ยนความรู้และประสบการณ์เช่นนี้ เป็นสิ่งสำคัญในการยกระดับวงการวอลเลย์บอลสิงคโปร์ จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อความคิดเห็นนี้ ซึ่งได้เพิ่มเติมว่า ฉันก็หวังว่าความสำเร็จนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นของความยิ่งใหญ่และทัดเทียมอาเซียนของวงการวอลเลย์บอลสิงคโปร์ มันเป็นเพียงก้าวแรกเท่านั้น ขอให้สิงคโปร์พัฒนาอย่างต่อเนื่อง และก้าวไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่กว่านี้ในอนาคต ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ JRT Volleyball Academy ทำได้ดีมากในการดึงดูดนักกีฬาคุณภาพสูง การบริหารจัดการ และการวางแผนที่ดีเยี่ยม ทำให้พวกเขามีทีมที่แข็งแกร่ง มันคือแบบอย่างที่ดีสำหรับสโมสรอื่นๆในสิงคโปร์ ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ นี่คือตัวอย่างที่ดีของการร่วมมือกันระหว่างประเทศ ความร่วมมือระหว่างไทยและสิงคโปร์ แสดงให้เห็นถึงความสำคัญของการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรม และความรู้ หวังว่าความร่วมมือนี้จะดำเนินต่อไป และประสบความสำเร็จยิ่งขึ้น ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ นี่คือการลงทุนในวงการวอลเลย์บอล เป็นสิ่งที่คุ้มค่าอย่างมาก การลงทุนไม่เพียงแต่สร้างความสำเร็จให้กับวงการเท่านั้น แต่ยังสร้างแรงบันดาลใจและโอกาสให้กับเยาวชนอีกด้วย ขอบคุณนักวอลเลย์บอลไทย ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ ขอแสดงความยินดีกับนักวอลเลย์บอลไทยทั้งสองคนด้วย ความสามารถและความทุ่มเทของพวกเธอเป็นสิ่งที่น่าชื่นชม ขอให้พวกเธอประสบความสำเร็จอย่างต่อเนื่องในอนาคต และขอให้เล่นในลีกสิงคโปร์ไปนานๆ จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อความคิดเห็นนี้ ซึ่งได้เพิ่มเติมว่า ฉันก็ต้องขอขอบคุณนักวอลเลย์บอลไทยด้วยเหมือนกัน และหวังว่าจะมีการแข่งขันระดับสูงแบบนี้ ในสิงคโปร์ไปตลอด การแข่งขันที่เข้มข้น จะช่วยพัฒนาวงการวอลเลย์บอลสิงคโปร์ให้ก้าวหน้ายิ่งขึ้น ขอให้มีการสนับสนุนและการลงทุนอย่างต่อเนื่อง ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ ความสำเร็จของ JRT Volleyball Academy จะช่วยส่งเสริมภาพลักษณ์วอลเลย์บอลสิงคโปร์ในเวทีอาเซียน เพราะเป็นการแสดงให้เห็นถึงความสามารถและศักยภาพของสโมสรในสิงคโปร์ แนะนำให้ส่งทีมเข้าร่วมแข่งขันในเวทีอาเซียน ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ ขอชื่นชมความสามารถของน้องดรีมและน้องเบส ความสามารถและความมุ่งมั่นของพวกเธอ จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับนักวอลเลย์บอลรุ่นใหม่สิงคโปร์ ขอให้พวกเธอประสบความสำเร็จยิ่งขึ้นไป จะติดตามและคอยเชียร์ ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ การมีโค้ชและนักกีฬาที่มีประสบการณ์สูงเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่ง ประสบการณ์และความรู้ของพวกเขาเป็นสิ่งจำเป็นในการพัฒนาสโมสร และยกระดับวงการวอลเลย์บอลสิงคโปร์ แนะนำสมาคม import บุคลากรด้านวอลเลย์บอลจากไทยให้เยอะกว่านี้ ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ ต้องขอขอบคุณสมาคมวอลเลย์บอลสิงคโปร์ที่พยายามพัฒนาวงการวอลเลย์บอลอย่างต่อเนื่อง ความทุ่มเทและความพยายามของสมาคม เป็นสิ่งที่น่าชื่นชม ขอให้สมาคมประสบความสำเร็จในการพัฒนาวงการวอลเลย์บอลสิงคโปร์ต่อไป จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อความคิดเห็นนี้ ซึ่งได้เพิ่มเติมว่า มันคือความหวังใหม่ของวงการวอลเลย์บอลสิงคโปร์ที่จะก้าวขึ้นไปทัดเทียมกับชาติอาเซียน มันเป็นจุดเริ่มต้นที่ดี และก้าวกระโดด ขอให้สิงคโปร์พัฒนาอย่างต่อเนื่อง และก้าวไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่กว่านี้ ขอบคุณ และเป็นกำลังใจให้สมาคม ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ แน่นอนการได้แชมป์ครั้งนี้ มันทำให้แฟนวอลเลย์บอล JRT Volleyball Academy มีกำลังใจ นี่เป็นชัยชนะของพวกเราทุกคน และขอให้ทุกคนสนับสนุนวงการวอลเลย์บอลสิงคโปร์อย่างต่อเนื่อง เพื่อก้าวขึ้นไปให้ทัดเทียมชาติอาเซียน ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ ขอให้ JRT Volleyball Academy ประสบความสำเร็จอย่างต่อเนื่อง ขอให้นำดาวรุ่งไทยมาเล่นกับสโมสรอีก ขอให้นำผู้เล่นทีมชาติไทย มาเปิดคอร์สอบรมให้กับเยาวชนใน Academy เยอะๆ วอลเลย์บอลสิงคโปร์ยังต้องการให้วอลเลย์บอลไทยช่วยพัฒนาอีกมาก ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ เป้าหมายของวอลเลย์บอลสิงคโปร์ต้องทัดเทียมชาติอาเซียน และฉันก็หวังว่า อนาคตสิงคโปร์จะมีนักวอลเลย์บอลเก่งๆมากมาย ขอให้เยาวชนสิงคโปร์พัฒนาฝีมือ และก้าวไปสู่ความเป็นเลิศ ทั้งในระดับประเทศและภูมิภาค ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ ความร่วมมือระหว่างไทยและสิงคโปร์เป็นสิ่งที่น่าชื่นชมอย่างยิ่ง ความร่วมมือนี้เป็นแบบอย่างที่ดีของการแลกเปลี่ยนความรู้ทางด้านกีฬาวอลเลย์บอล หวังว่าความร่วมมือนี้จะดำเนินต่อไปและประสบความสำเร็จยิ่งขึ้น ความคิดเห็นของแฟนวอลเลย์บอลสิงคโปร์ท่านสุดท้ายครับ มันคือก้าวสำคัญของวอลเลย์บอลสิงคโปร์ที่จะพัฒนาไปสู่ระดับอาเซียน ขอบคุณสมาคม และผู้เล่นไทยทุกคนที่มีส่วนช่วยสนับสนุนวอลเลย์บอลสิงคโปร์ และขอแสดงความยินดีกับน้องดรีมและน้องเบส ที่คว้าแชมป์ลีกกับ JRT Volleyball Academy นี่เป็นแค่ความคิดเห็นบางส่วนของแฟนวอลเลย์บอลสิงคโปร์ ไม่ใช่ความคิดเห็นของคนทั้งประเทศครับ